ฝันเห็นช้างเหยียบ การเสี่ยงโชคจงแสวงหาโชคจากที่ที่คุณไม่เคยไป ช่วงนี้ดวงไม่ดี ทำบุญตักบาตร ฟังธรรมบ้าง ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคของฝันเห็นช้างเหยียบ ฝันเห็นช้างไล่ทำร้ายแต่หนีรอด อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าช้างเหยียบทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคจงแสวงหาโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไป ช่วงนี้ดวงไม่ดี ทำบุญตักบาตรฟังธรรมบ้าง ความใจร้อนใจเร็วอาจจะพาเราตกเหวก็ได้นะ ถ้าคิดช้าอีกนิด ทบทวนอีกหน่อย ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ดวงด้านความรัก คนมีแฟนระวังมีปากเสียงกัน ให้เวลาไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง จะผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ผู้ที่มีคนรักแล้วจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก คนรักเอาใจเก่ง พูดจาไพเราะน่าฟัง ดูแล้วน่าอิจฉา คนที่แอบรักแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงด้านการงานการเงิน การตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ต้องใช้สติให้ดี หากคุณสับสนที่จะเลือกระหว่างการทำงานต่อไปหรือไปเรียนต่อ คุณจะได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง ผิวขาวท้วมมีอายุ หากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดก็จะเดือดร้อน ให้อดทน แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ เลขนำโชค หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก สาม สี่ แปด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ฝันว่าเห็นช้างไล่ทำร้ายแต่หนีรอด ทำนายฝันว่าระยะนี้ท่านจะติดต่อกับคนต่างชาติหรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาค พวกเขาเหล่านี้จะนำโชคลาภมาให้ จะมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง คุณจะมีลาภจากความเสน่หา ดวงด้านความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ มีญาติผู้ใหญ่คอยเป็นแม่สื่อแม่ชัก ช่วยผลักดันให้คุณได้ลงเอยกับคนที่ชื่นชอบ อย่าอยู่ใกล้เพศตรงข้าม เพราะอาจจะมีโอกาสหวั่นไหวต่อกันสูง ดวงด้านการงานการเงิน งานที่ใช้การเจรจาจะต้องใช้เวลาอีกระยะ จึงจะสำเร็จต้องอดทนอดใจสู้ต่อไป คุณจะใช้จ่ายมากสักนิดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ควรเก็บไว้บ้าง การงานของคุณดูจะชะลอตัวล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าที่คาดหวังไว้ เลขนำโชค สอง เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า สอง สี่ เพื่อนๆเคยฝันเห็นช้างหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นช้างแบบไหนลักษณะอย่างไรมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ